อาหารนกยูงไม่ยอมดูด
ทำอะไรกันคะ
อ่ะ
กำลังเล่นปลา
ครับ ตอนนี้ผมกำลังจะถ่ายปลานกยุงออกนะฮะคือผมได้ปลาสายพันธุ์ใหม่นะครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันเป็นปลาสอดสายพันธุ์ยักษ์นะทุกคนดูนี่ครับนี่ฮะ
นี่ลูกปลานะ
นี่นะอันนี้เป็นตัวลูกก่อนนะดูนะ นี่แหละครับ เราจะไปใส่ในโอ่งนะทุกคนแทนที่ปลานกยุงนะ
อุ้ย นี่ปลาสอดนะมันตัวใหญ่ไง
เนี่ยปลาสอดสายพันธุ์ยักษ์ไง
แต่มันยักษ์
อ่าฮะ
แต่นี่ยังเป็นตัวลูก
สมแป๊ด
นี่ขนาดยังไม่โตทุกคนนะถ้าโตนี่ขนาดก็แบบเท่านิ้วชี้ผมเลยนะทุกคนนะ
ใหญ่อะพ่อแม่พันธุ์
หรือใหญ่กว่านั้นอีกนะนี่นะ
อืม
แต่เราไม่ได้เอาพ่อแม่พันธุ์มา
อือฮึ
เอามาแต่ลูกปลาใช่ไหม
ใช่ครับคือเราจะมาเลี้ยงกันและอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนเราได้เอาปลากัดออกครับแล้วเราจะเอานี่เลยฮะ ลูกปลาดุกนะทุกคน
อุ้ยสะดุ้ง
ปลาดุกฟู
นี่ครับ ปลาดุก
ปลาดุกฟู
เผือกพ่อไม่ให้ดุก
เอามัน
อ๋อปลาดุกเผือก
ฟูพ่อหิวเหรอ
โอ้ยนี่มัน
นี่แหละครับ
อะไรกันนี่
เราจะมาทดลองเลี้ยงปลาดุกเผือกเนี่ยครับในโอ่งนะนี่นะ
ปลาดุก
โอ่งเล็กๆนะ
โอ้ นี่ปลาดุกเผือกอะเนี่ย
นี่ฮะปลาดุกเผือกครับทุกคน
โคตรเลยเนี่ยอาหารนะโคตรเปลืองเลยรุ่นเนี้ย
เนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวเราดูดิให้อาหาร
ถ้าโตมาก็คุ้มเราเหมือนกันนะเอาจริงๆอิ่มแน่ๆ
คุ้มเรา
เมื่อก่อนนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครไปเจอปลาดุกเผือกอย่างนี้นะทุกคนนะคือแบบโชคดีมากเลยทุกคนนะคือแบบสมัยก่อนเนี่ยใครๆก็อยากจะได้อะเพราะว่ามันหายากมากไงทุกคนนะเมื่อก่อนผมเคยเจอทุกคนนะบอกเลยว่าอยากได้มากครับแต่ว่ามันไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะครับเป็นความสามารถของคนเรานะเราสามารถเพาะปลาดุกเผือกได้ทุกคนนะและปลาดุกเผือกเนี่ยคือหนึ่งในความฝันของผมใช่ไหมผมก็เลยเลือกที่จะซื้อมันมาเลี้ยงครับทุกคน
อืมโอ้โหเป็นวงเลย
เอาแล้วผมตอนนี้บ่อของเราก็พร้อมมันที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ฮะ
โอ้โห
น้ำเราเติมเต็มบ่อแล้วนะเต็มโอ่งแล้วนะนี่นะ
โอ้
ทั้งหมดเรามา100ตัวนะครับนี่นะ
อุ้ยโหนึกว่าพันตัวเนี่ยโห
นี่ไป
สอดยักษ์ลงไปเล
นี่ครับผมทั้ง100 ตัวได้ลงมาในโอ่งของเราแล้วนะ
ย
อืมอืม
เรียบร้อย ตอนนี้โอ่งปลาดุกเผือกของเราก็พร้อมแล้วนะฮะปลาดุกที่เราจะไปใส่ครับ 1,000 ตัวนะครับ
พันตัว
นี่นะฮะเราจะใส่โอ่งนี้นะครับเราจะมาเลี้ยงกันนะ
เฮ้ย
ทุกคน เดี๋ยวทุกคนมารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า
ลุ้นอะไร
ผมจะสามารถเลี้ยงปลาดุกพวกนี้รอด
อุ้ยโอ้โห
ครบอายุกี่ปี <laughs> คือตอนนี้นะครับผมอยากจะสานฝันต่อตอนเด็กของผมนะครับที่ผมอยากจะได้ปลาดุกเผือกนะนี่ครับผมก็เลยเอามาเลี้ยงนะครับพอมันโตเนี่ยนะครับผมก็จะเอาไปปล่อยในคลองครับเผื่อมันจะไปขยายพันธุ์แล้วอาจจะทำให้แบบคนที่มีความฝันอยากจะได้ปลาดุกเผือกอย่างผมได้เห็นบ้างฮะเดี๋ยวผมจะลองให้อาหารปลาดุกดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะขึ้นมากินหรือเปล่านะ นี่ทุกคนดูขึ้นมากินใหญ่เลยครับ นี่ครับดูครับนี่ฮะโอ้โห
บรรยากาศเหมือนให้อาหารปลาวัดเลย
ใช่เนี่ยทีนี้เราก็ไม่ต้องไปให้อาหารปลาที่วัดแล้วไงเราก็ให้ที่บ้านก็ได้นะนี่นะดูดิ ตุบตับตุบตับเลย
บรรยากาศเหมือนจริงๆนะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูปลาสอดกันบ้างดีกว่านะครับ เนี่ยทุกคนดูครับเขาอยู่เป็นฝูงนะแล้วว่ายกันสวยงามมากเลยนะว่ายกันแบบเป็น ธรรมชาตินะครับเนี่ยทุกคนดูฮะเนี่ยทุกคนปลาสอดนะครับใครอยากจะได้นะครับไปที่สวนจตุจักรเลยนะผมซื้อมาในราคา450เองนะเต็มอ่างเลยนะนี่นะถ้าเกิดใครอยากได้ของดีๆนะครับไปวันพุธครับบอกเลยฮะของดีแน่นอนฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอชื่นชมปลาไปก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครชอบปลาดุกกับปลาสอดของผมนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามมาด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับ อย่าลืมนะผมฝากไปกดติดตามอีกหนึ่งช่องนะครับมีชื่อช่องว่าแชมป์ Happy TV ครับทุกคนแต่ช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ลงนะครับแต่ฝากไปกดติดตามไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดผมมีคลิปแล้วเนี่ยผมจะเอาไปลงให้ดูนะทุกคนนะวันนี้นะครับผมไปก่อนนะทุกคนนะแม่ปลื้มมาทุกคนนะปลื้มจริงๆฮะ
นอนเลยไหมนอนตรงนี้เลยไหม
ก็ได้นะเพลินตายเลยทุกคนนะดูปลาว่ายไปว่ายมานะ